ดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะพี่เต้งให้พูดถึงการโปรเจกต์ collab วันนี้เป็นยังไงบ้าง
<laughs> คือจริงๆได้มารู้จักน้องนะฮะ ก็ตอนแรกไปดูใน YouTube ก่อนอุ๊ยชอบนะฮะ แล้วก็ character ค่อนข้างโดดเด่น ก็เลยเอ๊ะลองชวนมาที่คอนเสิร์ต Melody of Life ดีไหมน้องจะรับไหม ปรากฏว่าน้องตอบรับนะฮะ ก็โอ้ดีใจนะครับ วันนั้นก็ได้มาเจอกัน แล้วจากเอ่อได้มาเล่นเนี่ย รู้สึกว่าเออน้องก็น่ารักมาก แล้วมันน่าจะสร้างอะไรใหม่ ๆ ให้กับวงการเพลงได้นะฮะเราก็นั่งนึกว่าในเมื่อค่าย SPICYDISC เนี่ยเราไม่ได้ยึดถือว่า เอ๊ะ จะต้องทำแต่เพลง SPICYDISC แต่ถ้าเราทำไอเนี่ยคอนเสิร์ต classical ขึ้นมา เราก็สามารถ collab กับน้องได้ด้วย ก็คุยกันต้องถามน้องก่อนว่าน้องเขาสนใจหรือเปล่าอ่า
<laughs>
อ่าลองตอบ
ใช่ครับอย่าง
เป็นยังไงบ้างคะ
แบงก์ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ไม่ไม่คิดว่าพี่เต้งจะให้ความสนใจกับลิเกนะครับ เพราะว่าแบงค์เชื่อว่าเชื่อเสมอครับว่าลิเกอ่ะเข้ากับอะไรก็ได้นะครับแค่แค่เราแบบว่าจัดวางให้ถูกที่มันก็จะออกมาดีนะครับ แล้ววันนี้ก็สิ่งใหม่ๆกำลังจะได้เกิดขึ้นแล้วโดยภายใต้ค่าย SPICYDISC นะครับที่มองเห็นคุณค่าของลิเกนะครับ ขอบคุณพี่เต้งมากๆเลยครับ และแบงค์ก็ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าโปรเจกต์ในปีนี้เนี่ยจะเริ่มด้วยการที่แบงค์ศรรามนะครับไป featuring กับวง The Roof
อืม
อ่า
ใช่ครับ แล้วก็จะมีลิเก on air ใน hall นะครับ เดือนสิงหาคมนี้นะครับ ก็ทุกคนก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆ โดยที่จะมีลิเกแล้วก็ค่าย SPICYDISC นะครับ มาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ให้แฟนคลับศรรามน้ำเพชร และก็แฟนๆของค่าย SPICYDISC รวมถึงแฟนเพลงทั่วประเทศไทยได้มาเสพสิ่งใหม่ๆกันนะครับ
เหมือนแบงค์เองก็จะมาเปิดตลาดกับกลุ่มคนใหม่ๆด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะแบงค์เชื่อว่าแฟนเพลงของค่าย SPICYDISC เนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ทุกคนจะได้รู้จักกับคำว่าลิเกมากขึ้นด้วยครับ
ด้วยความที่เขาให้อิสระมากเรามีคิดหรือนำเสนอยังไง ให้มันดูเป็นรูปธรรมตามที่พี่เต้งคิดไว้ในหัว
โอ้อันนี้เราเป็นการประชุมร่วมกันนะฮะ ตอนนี้ขออุบไว้ก่อน <laughs> งั้นเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
ใช่ครับ
แต่ว่าเออเราต้องการให้คนไทยโดยเฉพาะเด็กไทย เริ่มมาฟังเพลงไทยอะไรแบบนี้บ้าง ไม่ใช่ว่าไปตามกระแสเกาหลีหรืออะไรอย่างนี้ไปหมด ซึ่งผมคิดว่าเออน้องเองเนี่ยก็มีผลงานที่มีคุณภาพค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าเอ๊ะน้องเขาจะร่วมไหมนะ ตอนแรกคิดอยู่นะฮะ เพราะว่าเขาดัง
ค่ะ
ปรากฏน้องเขาตอบรับนะฮะแล้วก็เอ๊ะคนที่เหมาะก็คือน่าจะเป็นเป้
ครับ
ครับ
นะฮะที่จะมาช่วยทำโปรเจกต์นี้ด้วย ก็ต้องให้สองคนนี้เขาเจอกันว่าเขาปิ๊งกันหรือเปล่าพูดง่ายๆ
อ่าอย่างอย่างเป้จะเห็นเคมีอะไรระหว่าง The Roof กับทางแบงค์ในฐานะมาเป็น
จริงๆจริงๆผมรู้สึกว่ามันแปลกเลยตอนเริ่มเจอกันแล้วครับมันมันเหมือนเป็นโชคชะตา
อ่า
ผมมีเพลงเพลงหนึ่งที่ทำไว้กับ The Roof นานมากประมาณแบบสี่ห้าปีที่ผ่านมาช่วงก่อนโควิด แล้วเพลงเพลงนี้ก็ไม่ได้ถูกปล่อยสักที เพราะว่าไม่แน่ใจด้วย timing หรือด้วยอะไรก็ตาม มันเหมือนมันตามหาเจ้าของของมัน ซึ่งณวันนี้เพลงเพลงนั้นมีเจ้าของแล้ว
Destiny มาแล้ว
ก็คือน้องแบงค์ซึ่งจะเล่นโดย The Roof ด้วย แล้วมันก็ดีมากตรงที่ว่าเอ่อจุดเชื่อมโยงของทั้งสองวง ไม่ว่าจะเป็นน้องแบงค์เองหรือ The Roof เอง คือเขาเป็นตัวแทนของความเป็นไทย
อ่า
ในรูปแบบที่แตกต่างกัน ผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นนานแล้ว และโชคดีมากที่สุดท้ายมันมาเกิดขึ้นใต้ใต้เอ่อภายใต้ของ SPICYDISC ครับ เราสามารถที่จะทำในสิ่งที่เราอยากจะทำได้อย่างเป็นอิสระ เราสามารถจะสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับคนฟังได้อย่างเต็มที่ และเชื่อเหลือเกินว่าภายในปีนี้ทุกคนจะได้ฟังเพลงไทยแบบที่ทุกคนไม่เคยได้ยินมาก่อนแน่นอน
แล้วถ้าให้คอนเซ็ปต์มันเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณไหนครับ
ผมคิดว่า ผมคิดว่า
โอ้ ครับ
คอนเซ็ปต์ต้องนี้ก่อน
คอนเซ็ปต์เพลงประมาณ
อ้าว
ป๊อปร็อก่
เอ อของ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 น้องแบงค์เนี่ยเขาเป็นลิเก
แจ๊ส
อ่า
ผมจะยังคงเก็บลูกอ้อนที่ทุกคนหลงรักของเขาไว้อยู่ในเพลงอย่างสมบูรณ์ แต่ในขณะเดียวกันผมจะเสริมสิ่งใหม่ ๆ ที่ทุกคนไม่เคยเจอของศรรามน้ำเพชรเข้าไปในนั้นด้วย
ต้องต้องรอฟังอ่ะ
ใช่เอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกัน แล้วจะบอกเลยว่าไม่ได้มาแค่เพลงเดียว อ่า
แต่ตอนตอนที่เอาเพลงเนี้ยไปให้เขาอะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราขาดหายไปมันเติมเต็มไป
ผมผมรู้สึกแค่ว่าพอเราเปิดเพลงนี้เอ่อบนโต๊ะประชุมครั้งแรก ทางทีมของน้องแบงค์ก็ชอบมากแล้ว แล้วเราก็ไม่คิดด้วยซ้ำว่าเพลงเพลงนี้ที่มันถูกลืมไปแล้วเนี่ย สุดท้ายพอมันถูกปรับปัดฝุ่นในที่ที่มันถูกต้องกับคนที่ถูกต้อง มันกลับกลายเป็นเพลงที่พิเศษมากๆ แล้วเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตหนึ่งของเขาขึ้นมา
อ๋อ
อ่ะแบงค์เป็นไงบ้างพอได้โปร
อ่ะแบงค์อะคะ
อ่า
เจกต์เขาทั้งเพลงพร้อมเราบอกวิธีมายังไงหรือว่าต้องคุยกันในวงเรายังไงบ้าง
ครับ ก็คือเราก็ทุกคนในในทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับ ก็รอรอแบงค์ที่จะมาบอกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเราก็ต้องประชุมกับทางพี่เต้ครับพี่เป้ก่อนว่าเฮ้ยรูปแบบมันจะออกมายังไง เพราะว่าทางนักแสดงของเราก็พร้อมอยู่แล้วครับ ที่จะแบบมาทำโชว์ให้แฟนคลับทุกคนได้รับชมกัน ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
อืมอย่างเราจะเอาลิเกมาอยู่ในดนตรีป๊อปหรือร็อกยังไงบ้าง
จริงๆแล้วไม่ยากเลยครับ เพราะว่าแบงค์แบงค์ชอบอยู่แล้ว เราชอบเป็นการแบบพิสูจน์ตัวเราเองนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนเชื่อว่าลิเกครับที่หลายๆคนเคยมองว่ามันเป็นอะไรที่มันโบราณนะครับ วัยรุ่นหลายๆคนเคยมองข้าม เคยไม่เห็นคุณค่า แต่ทุกวันนี้ทุกคนหลายๆคนน่ะเริ่มกลับมาดูลิเกมากขึ้น เริ่มเห็นคุณค่ามากขึ้น และมันก็เป็นโอกาสที่ดี เป็นโอกาสที่พิเศษมากๆเลยครับ ที่แบงค์ได้รับจากค่าย SPICYDISC ที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนเชื่อเข้าไปอีกว่าลิเกเนี่ยมันเป็นของไทยและมันมีเสน่ห์จริงๆ และสามารถทำให้ทุกคนมาหลงรักลิเกได้จริงๆ
อืม
คิดว่าโปรเจกต์นี้มันจะทำให้แบบตลาดเรากว้างขึ้นไหมแฟนๆเราจะเพิ่มขึ้นไหม
มี
จริงๆแล้วเราก็คาดหวังนะครับ แต่แบงค์เชื่อเสมอครับ ทุกครั้งที่เราได้รับโอกาสได้สร้างสิ่งใหม่ๆครับ มันจะนำพาคนใหม่ๆ ได้มารู้จักเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ จะมากหรือน้อย แต่ขอให้คนได้รู้จักเพิ่มขึ้น แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วครับ
แม่ยกเราว่ายังไงบ้างจากการ research มาแล้ว
อ๋อ ทุกคนตื่นเต้นอยู่แล้วครับ รอ support ทุกๆผลงานอยู่แล้วครับ แฟนคลับไม่เคยทิ้งพวกเราเลยครับ
พี่เต้งครับเราจะได้เห็นโปรเจกต์นี้เมื่อไหร่ครับ
เมื่อไหร่
ผมคิดว่ามันเป็นการรวมตัวของคนหลาย ๆ ฝ่าย ซึ่งเหมือนคนละด้าน มาทำโปรเจกต์ที่มันวิเศษ
อืม
นะครับ แล้วก็อยากให้ผู้ฟังเนี่ยมันกว้างขึ้น
อืม
นะฮะรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นไทย และให้เด็กไทยเนี่ยเริ่มมาฟังเพลงไทยขึ้น ผมว่าอันนี้เป็นจุดที่สำคัญว่าพวกเราทำงานด้วยการคิดนอกกรอบ แล้วก็เกิดความสร้างสรรค์ที่ happy แล้ว
อืม
แต่นี้ก็ต้องมาลุ้นกันเวลาออกไปนี่จะผู้ผู้ผู้ฟังเนี่ยจะให้ผลตอบรับยังไง แต่อย่างน้อยเนี่ยเราถือว่าเราเอ่อสร้างสรรค์อะไรที่พิเศษขึ้นมาแล้วประมาณนี้ครับ
ได้ได้ฟัง
ในปี
แล้ว
เมื่อไหร่คะ
นี้แน่นอนครับในปีนี้แน่นอน
ในปีนี้ฮะในปีนี้
ปีนี้ครับ
ปีนี้แน่นอน
ไม่ได้
ปลายปีไง
พี่เป้คะนี่เดือนสองเองนะ
ใช่ครับแต่แต่แต่คิดว่าไม่นาน
ในเร็วๆนี้
ไม่นานไม่นาน
เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้
ไตรมาสสองหรือไตรมาสสามครับ
เพราะว่าเพราะว่าเราทำหลายเพลงเราทำหลายเพลง
ผมว่าน่าจะปลายไตรมาสสองนะ
อ้าว
ครึ่งปีครึ่งปีหลัง
กลางกลางปีแล้วนะ
ใช่ใช่
พี่เต้งปรึกษาไหมยังทันทันทัน
โอเค
เป็นการเป็นการ
ทันทัน
ไม่
ทัน
เป็นการ
ไม่ก็
ทัน
กดดัน
เขาไม่ต้องนอนเนี่ยครับ
ก็ลั่นไว้แล้วอืมโอเคครับ
ได้ครับได้ได้ได้
อินเสิร์ตครับขยับขึ้นใกล้ๆ
ขอบคุณครับ โอเค